ดีชาวตะก้าทุกคนครับคือผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการ รีวิวสกินในส่วนของสกินโอเมก้านะเดี๋ยวค่อยไปรีวิวมาอัปเดตกิจกรรมก่อนในส่วนกิจกรรมของจูสึไคเซ็นนะครับอันนี้เราอัปเดตไปแล้วเนาะในช่วงนู้นนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่า เป็นกิจกรรมที่ดีนะเพราะมีส่วนของอิตาลียูจินะครับรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็ตาเชิญฮีโร่เนาะอันนี้เราพูดไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ สกินฟรีนะครับตั้งแต่วันที่26ถึง28เนาะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถึงวันที่28ตุลาคมนะครับ ในส่วนของสกินโอเมก้าเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ก็ในส่วนของแชร์ความทรงจำ RoV นะครับก็ย้อนความทรงจำและรับป้ายเกียรติยศนะรู้สึกว่าจะมี อีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะที่เขาเตือนเรานี่28แล้วทำไม26กับ28มันสลับกันนะอ๋อเลขก็น่าจะสลับกันก็ในส่วนของพิมพ์แชทโล่งครับ26ถึง28นะก็เนี่ยแหละพิมพ์8ปีรับกรอบ โปรไฟล์ฟรีนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อน ให้เพื่อนๆดูว่ามันได้จริงๆนะ แต่ตอนนี้ทางเพจน่าจะบั๊กนะ ตอนเข้าไปใน นี่นะครับได้กรอบโปรไฟล์นะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาพิมพ์กันนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะผมว่าตัวเลขน่าจะสลับกัน ฟอนต์มันน่าจะสลับกันทีมงานน่าจะรีบนะครับ
The land of the wicked is snuffed out. The flame of his fire stops burning.
ก็เป็นในส่วนของกรีนของที่มีชื่อว่า Wishing Hearts นะครับก็ส่วนตัวมองว่า คือโอเมก้าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะใครเคยดูคลิปโอเมก้าผมจะบ่นทุกครั้งเลยว่าคือแต่ละสกินนะครับมันสวยมากนะอย่างนะครับอันนี้ Speed Demon นะผมก็รีวิวไปแล้วนะครับ Land a Lot น่ะ แล้วก็ในส่วนของ Keep of Spades เนี่ย Crail of Spades ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงไงนะ ขออภัยเลยครับก็สวยนะไม่มีเอฟเฟกต์เสียดายมากตัวละครแบบโคตรดี ส่วนตัวมองว่าเท่นะตัวมันแล้วก็ตัวมันค่อนข้างเล่นสนุกครับปิดป้อมได้แล้วก็ได้ carry ได้แต่เสียอย่างเดียวเลยมันแพ้ true damage หนักมาก แพ้แบบหนักมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในโหมดใหม่นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของ splash art ของนางนะเดี๋ยวไปดูในโหมดใหม่กันดีกว่า อันนี้แผนที่เก่านะครับอ๋อแบบนะครับก็เป็นในส่วนของ Nostalgia นะ ไป ผมจะเล่นแท้ง ก็ในส่วนของจะสุ่ม buff 2นาทีนะครับแท่นกระโดดก็จะช่วยคุณเดินได้ไวขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของ Launch Pad นะป่าสามารถเลือกจุด โดยตัวเองได้นะครับเพื่อช่วยเหลือเพื่อร่วมทีมนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าก็ดีนะในส่วนของแมปนี้นะ
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed.
วีรา
My magic, it whispers to me.
ผมน่าโดนนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
โอ้โห แตกแต่ท่านกระโดดอยู่นานมากเลยนะ
An ally has been defeated.
เที่ยวดิ ชอบ
An enemy has been defeated.
สุดยอด
An ally has been defeated.
โหจะตายแล้วว่า
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้เดินไปแล้ว แล้วป่าเราเป็นลินดิสด้วยนะ จะได้มาก
An enemy has been defeated.
หนี
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปแล้วครับเจอกันฟู่ ไปแล้วจู้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไป แล้วในส่วนของรองเท้าตาลนะครับ
Take good care of this body.
จริงๆอ่ะเราไปเล่นเลนบนได้นะ
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
Dragon has
This
ไม่อยากจะเชื่อ
สวยครับ โอ้ลินดิตานี้เล่นดีมากเลย
is
ก็สำหรับใครที่ชอบในแมปกลางวันกลางคืนนะ ครับทุกคนก็น่าจะชอบแหละ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ฮุกหายไปแล้วไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ยอนสวยครับ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมเดินช้าดิ โอ้โหแล้วเขาจะเอาแต่ยอนผมไง
Truly serve the light.
ประเด็นละประเด็นผมมาแล้วเนี่ย
Enemy has been defeated.
ดีมาก
Makes me stronger. That is not a good
You have defeated an enemy.
เคลียร์คลิปก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชอบแมปเก่าอะแมปเก่ามันดีดี ตานี้จริงๆเราออกหลางก็ได้นะจริงๆผมอยากออกโล่ให้ยอนครับแต่ว่า ตอนนี้โอเคอยู่ได้อยู่
ต้องการกำลังเสริม
An enemy has been defeated.
skill ultimate
เฮ้ยเขาล้าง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 
ยังไม่พร้อม
เขาล้างเขาล้าง อะไรอะไร stun คู่ stun คู่ Turnbuckle
Ultimate.
เรากดยึดป้อมก็ได้นะแต่เลือดป้อมในโหมดนี้
Double kill.
ขอโทษด้วย
มันค่อนข้างไอ้นี่นะครับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ค่อนข้างน้อยนะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อ้าว
An enemy has been defeated.
เฮ้ยผมเห็น เมื่อกี้ผมเห็นไอ้นี่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ฮะ
I was once Veda's sword, but I am unsure I was pointed at evil.
โหตาย
You have been defeated. Ultimate.
เขาคิดว่ายอนไม่เห็นนะน่ะ
Double kill.
เอ้ยไม่นะยอน
โหดเกิน ขอโทษด้วย
เมด
Your team has
ใจเย็นๆเราชนะได้
ไม่มา
destroyed a
นะ
เมดอยู่บน
tower. Shut down.
จะได้
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ใช่เราชนะได้นี่ไงเอาชนะก็ชนะ แต่ตอนนี้เราคุ้มอยู่แล้วครับถ้าเปิดมังกร
ป้อมเลนมังกรของเรา
ชนะ
ถูกโจมตี
Is a transformation.
ไปกลางแล้วก็เข้าดาร์กนะครับ
Your tower has been destroyed.
แต่ผมชอบภาพแบบนี้ค่อนข้างเท่
Makes me stronger.
แต่ตัวเราแพ้ฟอร์เรนนะ
ดีมาก
That is not a good thing.
เสียดาย มาก น่าจะไหวไหมหรือไหวเลย เฮ้ย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โจมตี ฟลอเรนติโน
Bloodbath. An ally has been defeated.
เราเจตแมนดูเอลนะครับ เราเล่นกับเขาไม่ได้นะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โห
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้
An ally has been defeated.
นะ ถอย
ไปแล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่นะ
ถอย ถอยก่อน
เรามี amulet นะครับ จริงๆเราควรออกเมทัลออฟลามาฆ่าเขานะ
Does Veda truly serve the light?
ผมวิ่งไวมากเลย
Shut down.
โอ้ฟอเรน
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Shut down. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ตอนนี้แตกนะครับเพื่อนกัน
Rebirth is a transformation.
skill item ใช้งานไม่ได้
ได้ไหมนะย้อน ไหวไหมลูก
An ally has been defeated.
เอา ย้อน
Shut down. An enemy has been defeated.
โอ้สำเร็จล่วง
An
The sound
ทำไมทีมผมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ally has been defeated.
makes me feel so
ขอโทษด้วย
serene.
An enemy has been defeated.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
My shield can stop everything.
โจมตี Dark Slayer
An enemy has been defeated.
สวย
โจมตี Dark Slayer
มาเอา dark ก็ได้นะ ผมอยากได้อันนี้ยังเลย
An enemy has been defeated.
สวยครับ
An ally has
ขอโทษ
ฮะ
been defeated.
ด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มานี่สิมาเร็ว
รวมตัว
ผมแทงให้มา โอ้โห dark อย่างบางอะทุกคน ผมบอกให้ dark บางมากโหมดนี้
Onslaught.
แต่ป่าเราโดน damage แรงมาก
ไม่อยากจะเชื่อ
เอ้ผมอยากลอง
That is not a good thing.
แท่นกระโดดอะ มันกระโดดยังไงอะ อ๋อ มันเลือกกระโดดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย สุดโหด <laughs> โหดจังเลย
Morin told me to take good care of this body.
ทำบนครับ ให้บนมันชนก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปทำล่างต่อ เพราะว่าเพื่อนเราทำล่างแล้วเนาะ
This will hurt.
ไปเลยผมโดดไปแล้ว ไม่มีซับนะ 15หรือเปล่า ตรงนั้น
Does Veda truly
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ใจเย็นใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
I recommend you cease your resistance.
You have defeated an enemy.
โดนโอเมก้าเซตยอ
Nice assisting.
เลยผมไหวอยู่
An enemy has been defeated.
สตันป้อม
Bloodbath.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้เขา flicker
Attacking target.
ก็ในโหมดใหม่ ที่มันจะเป็น map ของ Nostalgia ครับ ก็เป็น map เก่าเนาะเป็น map แสงมืดเนาะส่วนตัวมองว่าผมเป็นคนที่ชอบแสงสว่างกับความมืดอยู่แล้วครับ มันก็เลยแบบก็ ตั้งใจเล่นนิดนึงอ่ะ <laughs> ผมก็เลยชอบนะสำหรับใครที่จะมาเล่นโหมด arcade นี้ก็มาเล่นกันได้นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าดี ดีในระดับหนึ่งเลย แค่ว่ามันจะเป็นหญ้าเหมือนสมัยก่อนอ่ะ ทุกคนจินตนาการภาพออกไหมแบบหญ้าแบบหญ้าไม่ขยับ เมื่อก่อน RoV ช่วงยุคแรกๆ ยุคบุกเบิกนี่คือนี่มากครับ ก็ตอนนี้ก็มาเล่นในส่วนของ โอเมก้านะครับแล้วแต่ MVP เราเป็นในส่วนของวีล่านั่นเองครับเขาเล่นดีมากนะ แล้วก็พยายามโซนให้เขาเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นโอเมก้าคร่าวๆเนาะ แล้วก็ skin ก็รอบนี้ <laughs> มีคนเหมือนจะมีคนช่วยรีวิวเราเหมือนเขานัดกันมา <laughs> แต่ไม่ได้นัดนะ อันนี้เขาเล่นวีล่า skin ใหม่นะครับ ก็ ไอเทมก็ออกประมาณนี้ครับ จริงๆผมต้องออกสะท้อนนะ ไม่ก็ Shield of Loss เอามาวิ่ง เอามาเดินไล่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ในส่วนของ map ของ Nostalgia นะครับ ก็เหลืออีก 9 วันกับอีก 17 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็น map ที่ดีนะ ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ครับ มันอยู่ในส่วนของโหมดบันเทิงนะครับ จริงๆอ่ะในหมวดหมู่ของโหมดบันเทิงอ่ะผมแนะนำ นี่เคซี่ สนุกมาก ออส map ได้กลิ่นอายของยุคสมัยก่อน แล้วก็ Double Ultimate ฮา ฟ้า 5v5 นี่จบไวไปหน่อย แต่ก็โอเคอยู่ในส่วนของ Mix Battle ก็เดือดนะ ส่วนตัวมองว่าไอ้โหมดนี้ มัน crazy จัดๆเลย crazy กว่าไอ้โหมด crazy skill อีก ก็คร่าวๆมานี้กันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้เนาะเหลืออีก9วันกับอีก 17 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ก็ในส่วน skin ฟรีนะครับ26ถึง28เนาะโอเมก้านะครับ ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะ มันเป็นตาแรกจริงของวันนะครับ อันนี้เป็นโหมดบันเทิงนะ แล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นโหมดบันเทิงด้วย เพราะว่าอะไรอ่ะผมบ้า rank ครับ แต่โหมดบันเทิงสนุกสนุกมาผมเล่นตลอดนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวไปจัดครับ จัดรัวๆเลยหลายๆโหมดเนาะ ก็นี่ครับตาแรกนะส่วนโหมดบันเทิงนะเผื่อเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับ
For Veda, but for myself.
ก็เป็นไงบ้างในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Witching Host ก็เป็นในธีมของ Witching Host นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าเป็น skin ฟรีที่สวยอีกแล้ว ใช่ ส่วนตัวมองว่า เขาออกแบบมาค่อนข้างดีเขาก็ปั้นโมเดลมาดีมากนะ สำหรับใครเรียนสายปั้นโมเดลก็ น่าจะผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะชอบ skin โอเมก้า skin นี้นะ เพราะในหลาย ๆ skin เนี่ยผมว่า skin นี้ก็ค่อนข้างเท่ สีมันจะออกทางสนิมแบบ skin นี้
The lamp of the wicked is snuffed out.
คล้าย ๆกัน
The flame of his fire stops burning.
แต่ว่าในส่วนของปลายปีกหรือเป็นตรงโล่เขาจะไม่เป็นสนิมมากนะครับ เห็นปะเขาจะมีขีดแค่นิดเดียว แล้วก็เป็นในส่วนของสี หลัก โทนสีหลักมากกว่าของ skin นะ ครับ
I no longer fight for Veda,
ถ้าเป็น skin นี้มันจะแบบออกมาในทางของ
but for myself.
สีน้ำตาลเลย สีสนิมเลยนะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าเท่นะ ส่วนตัวมองว่าเท่ จะมองว่าเป็นสีน้ำตาลเลยก็ได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลืมกดรับก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับ skin ฟรีเนาะ เราพูดกันบ่อยมาก ก็ ส่วนตัวมันอยู่ใน meta ไหม มันก็เอามาเล่นกับเพื่อนได้ครับ ตี้5โหดมากนะ โอเมก้าตี้5เล่นคู่ฟินิกเก่งมากๆ เก่งเก่งมากๆครับ ให้ฟินิกแบกช่วงต้นเกมกลางเกมอ่ะโอเมก้ามีของก็โหด เพราะตัวละครมันโหดนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ลองดูกันได้นะ ตัวมันเท่มาก ผมจัดว่าเป็น support tank อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะครับ มันอยู่ในหมวดหมู่ของเลนนะครับ sup roaming เนาะแล้วก็ในส่วนของ offlane นะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ มันควบคู่3ตำแหน่งเลยนะครับ ในส่วนของโอเมก้านะ ก็คร่าวๆมานี้กันนะครับ ชอบแล้วด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจก็นำคลิปให้ครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันจากไปด้วยรูป splash art ของนานนะครับไป ก็ค่อนข้างดีนะ ไป じゃあねまたね。